<laughs> น่าสนุกจังเลย
โอ้ยเย็นนะเนี่ย
นี่คือลูกบอลหิมะ
ระวังพี่ฝน
โอ้โห โอ้โหเย็นชื่นใจชะมัดเหรอ
บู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 
<laughs> อยู่ดีๆเมืองอวตารของเราก็มีหิมะตกลงมาเฉยเลย
พี่เอกชอบหิมะนะมันเย็นๆดีไม่ร้อนสบายตัว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีไหมอ่ะ
นี่เอามารวมกันโอ้โหลูกบอลล่มรอพี่ฝน
ดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะมีคุณตุ๊กตาหิมะออกมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนถือไหวแล้วนะตุ๊กตาหิมะอันเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ถือไว้แน่นอนเพราะว่าฉันปั้นเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาวางตั้งไว้ตรงนี้นะ
บูบูบู
บ้าปุ๊กปิ๊กดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมการอัปเดตวันคริสต์มาสมาแล้ว
เราสามารถกดเคลมของตรงนี้ได้เลยเหรอเนี่ย
ว้าวกล่องของขวัญใหญ่โตจังเลย
อยากรู้จังเลยว่าข้างในกล่องของขวัญเนี่ยมีอะไรบ้างอะนะ
เปิดเลยดีกว่าไหมอ่ะ
พี่เอกคิดว่าเรานำมันไปเปิดข้างนอกดีกว่า
เปิดข้างนอกงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าข้างนอกมีหิมะตกอยู่พอดีไง
ไม่ทันแล้วพี่ฝนเปิดเรียบร้อย
งั้นยกออกไปกล่องนึงดีกว่า
<laughs> อดใจไม่ไหวจริงๆอะนะ
กล่องเนี้ยน่ากินมากเลย
ฮะนั่นคือคุณตุ๊กตาขนมปังขิงนี่นา
ใช่น่ารักมากเลยนะดูสิ
พี่ฝนครับเรารีบเปิดกล่องของขวัญกันดีกว่าครับอาจารย์อยากเห็นจังเลยว่าข้างในมีอะไรมั่งอะครับ
นั่นน่ะสิข้างในเขาจะให้อะไรเรามามั่งนะ
ว้าวพี่ฝนเจอแล้วต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสเปล่าอะพี่ฝน
ต้นคริสต์มาสคือต้นสนไงแต่แบบว่าเราจะต้องนำมาประดับตกแต่งข้างในก่อนนะ
ไม่ใช่ที่พี่เอกบอกคือมีแต่ต้นคริสต์มาสเปล่าๆ
ก็นี่ไงพี่ฝนบอกว่าเราจะต้องนำมาประดับตกแต่งก่อนไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกบอลกุ๋งกิ่ง
อ๋อเป็นลูกบอลที่เรืองแสงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พอเรากดออกมาปุ๊บเขาก็จะมีลูกบอลออกมาน่ารักจัง
โอ้พี่เอกไม่เคยจัดต้นคริสต์มาสแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือกล่องของขวัญมาจากไหนงั้นเหรอ
กล่องของขวัญก็มาจากในชุดกล่องของขวัญเราก็เปิดออกมาได้เลยนั่นน่ะ
อ๋อตรงนี้มีที่สร้างกล่องของขวัญได้เยอะแยะมากมายแถมมี candy cane ด้วยนะ
candy cane นี่พี่เอกชอบกินนะ
เป็นลูกอมวันคริสต์มาสสีเขียวสีแดง ยังไม่ได้กิน
หวาน ฮะขอกินก่อนได้เปล่า
ยังไม่ได้กินสักหน่อยเดี๋ยวก่อนนี่อะไรงั้นเหรอ
น่าจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ด้วยนะพี่ฝนนะ
ความลับ สถานที่ตรงนั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะโบ
บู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 
ฮะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปตามหาความลับ พี่ฝนเจออะไรบางอย่างในถุงนี้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
นี่คือถุงของซานตาคลอสไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วถุงของซานตาคลอสแล้วพี่ฝนเอามาตัดเป็นกวางเรนเดียวได้ด้วย
ก็นี่ไงในถุงของขวัญของซานต้าเขามีของบางอย่างที่เราสามารถใช้กรรไกรอันนี้ตัดได้
กรรไกรเขียวแดงเนี่ยนะ
ใช่กรรไกรวันคริสต์มาส
ดีจังเลยนะเนี่ยเขาให้ของมาเยอะนะเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะมีออกมาอีกแล้ว
ตัดเป็นอะไรได้นะ
โอ้เป็นคุณ snowman
โอ้อย่างเท่เลยเป็น snowman ก็ได้
น่ารักจังเดี๋ยวพี่ฝนจะตัดไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะ
ฮะนี่ซานต้านี่นะ
ซานต้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วคุณลุงซานต้าเอาไว้บนยอดเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะทำไปทำมากล่องของขวัญเยอะขนาดนี้เหมือนกับว่าพวกเราเป็นเอลฟ์ประจำวันคริสต์มาสเลยนะ
แล้วเอลฟ์ประจำคริสต์มาสทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงทำกล่องของขวัญไง
เออจริงด้วยแฮะ
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรงั้นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นที่แขวนข้างบนนะที่เขาเรียกแขวนสายรุ้งใช่ปะ
อ๋ออันนี้คือ สายลุงที่แขวนตามต้นไม้แขวนตามบ้านแขวนตามผนังอ่ะ
พี่เอกเคยไปจัดที่โรงเรียนนะเวลาปีใหม่เขาจะมาแปะแปะกันนะพี่ฝน
อันนี้น่ารักจังเลยพี่ฝนก็เคยจัดเหมือนกันแต่สวยๆแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนแฮะ
ใช่ไม่มีนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือหมวก
เป็นหมวกที่มีไม้เนี่ยนะ
เป็นหมวกเอวงา
อ๋อเป็นหมวกเอลฟ์ถ้างี้เราก็จะได้เป็นเอลฟ์อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแหละแล้วนี่ก็คือน่าจะเป็น เน็กไทหรือเปล่า
เขาเรียกว่าหูกระต่าย
หูกระต่ายที่ไว้ใส่ตรงคอใช่ไหมนะปุ๊กปีก
โอ้โอ้โอ้ฉันคือซานตาคลอส
<laughs> น่ารักจังของที่นี่มีเยอะมากมายพี่เอกกำลังจะทำอะไรงั้นเหรอ
เขาบอกว่าถักแล้วจะได้เสื้อแบบเนี้ย
ฮะมีเสือออกมาด้วยแฮะ
เออเท่ดีอะชอบชอบ
ขอพี่ฝนขอมั่งได้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวพี่เอกถักเองพี่ฝนตัดไปแล้วนี่เอาไปใส่
อ๋อน่ารักจังเลยพี่ฝนกลายเป็นคุณ snowman ไปแล้ว
แล้วพี่เอกก็กลายเป็นมนุษย์ขนมปังไปแล้วดูดิ
มนุษย์ขนมปังขิงงั้นเหรอ
อ้าวปังขิงแมน
เดี๋ยวก่อนนี่ต้นคริสต์มาสนี่นา
อ้าวนี่แหละที่เข้ากับพี่เอกที่สุด
คือ
ต้นคริสต์มาส
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดอันนี้มั่งดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกถือก่อนนะพี่ฝนขอเลือกมั่งนี่เลย
ฮะเอาไปกวางเรนเดียร์
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคุณกวางเองก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเหมาะที่จะเป็นกวางอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวลายพี่ฝนเหมาะเป็นอะไรนะ
นี่เอานี่ไปใส่มา
ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
สีเขียวโอ้โหนี่ทับกันเข้าไปหลายชุดเลยเนี่ย
อันนี้คือกล่องของขวัญนี่นา
เอาล่ะพี่ฝนตอนนี้เราก็ถักเสื้อผ้ากับตัดข้างบนที่เป็นสายรุ้งครบหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มีอะไรบางอย่างหน้าตาเหมือนกับ ตุ๊กตาขนมปังขิงเลยนะที่มือพี่ฝนนะ
เอามากินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ากินไม่ได้ไง
อ๋อเป็นแบบกินไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะเป็นอุปกรณ์บางอย่างที่เอาไว้ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
มีอย่างอื่นให้เราเอามาใช้เล่นหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยพี่ฝน
ที่ถือนั่นคืออะไรงั้นเหรอ
ไม่รู้หยอดหยอดลงไปได้อะไรมาเนี่ย
อ๋อนี่ไงเขาเรียกว่าสายลุง
มันเป็นไฟต่างหาก
ไฟเหรอ
เป็นหลอดไฟหมดเลย
เป็นหลอดไฟโอ้พี่ฝนอยากได้แบบนี้ในชีวิตจริงจังเลยนะ
ว่าแต่ว่าน้ำยามาหยอดแล้วกลายเป็นไฟแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้อันนี้น่ารักจังพี่ฝนชอบมากเลยนะ
โอ้โหคุณกวางอะอย่างเท่เลย
เดี๋ยวก่อน ทำไมอ๋อรู้แล้วนั่นคือคุณเอลที่เขาแบบเอาของขวัญออกมาเรื่อยๆได้เลยแฮะ
ตกลงนี่พวกเราเป็นเอลฟ์อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเลยเมื่อกี้มีคุณเอลตัวเล็กแล้วก็ตอนนี้เราก็กลายเป็นเอลด้วย
ตกลงของตรงเนี้ยเราเปิดครบแล้วหรือยังอะ
ยัง
ยังไม่ครบอีกเหรอ
<laughs> ยังไม่ครบเขามีให้เราเยอะมากๆเหรอ
ขนาดเอามาแค่กล่องเดียวยังเปิดไม่หมดเลยนะ8 นาทีเข้าไปแล้ว
ใช่ยังเปิดไม่หมดเลยแล้วตอนนี้พวกเราก็ทำของขวัญวันคริสต์มาสมาวางใต้ต้นคริสต์มาสได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย
อย่างเท่เลยพี่เอกชอบมากเลยอะว่าแต่ว่าเราจะต้องไปส่งของขวัญด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้อะไรอะ
เออใช่จริงด้วยเราจะต้องไปส่งของขวัญด้วยนี่นาแต่ก่อนอื่นมีอะไรบางอย่างงอกออกมา
หืม เหมือนจะเป็นฉากถ่ายรูปตู้สติกเกอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ
ฉากถ่ายรูปงั้นเหรอ
พี่ฝนเข้ามายืนได้ด้วยอะ
ฮะยืนได้ด้วยงั้นเบอร์ปุ๊กปิ๊กจอดเข้ามาในนี้เร็วเข้า
บูบูบู
นับหนึ่งนับสองนับสามถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนฉันมองไม่เห็นน่ะ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายก็บังฉันเหมือนกันล่ะนะ
บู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 
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยเดี๋ยวคราวหน้ามาแกะกล่องของขวัญกล่องต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะ
บุยบุย